สเต็ปสร้างบ้าน
สวัสดีครับแฟนรายการสเต็ปสร้างบ้านนะฮะวันนี้วันศุกร์ที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับตัวแรกครับสเต็ปสร้างบ้านอยู่กับผมแมนพีรพงศ์วิมลเศรษฐ์นะฮะผมมองไปที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะฮะคู่ระหว่างโมนาโกจะพบกับบอร์โดนะฮะเรทล่าสุดเปิดออกมาให้เจ้าบ้านโมนาโกต่ออยู่ครึ่งลูกนะฮะวันคู่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากฮะอันดับสองเจออันดับที่สิบสี่นะฮะผลงานของโมนาโกตอนนี้ดีมากๆฮะแม้จะหยุดเกมลีกกับสองอาทิตย์นะฮะเจอทีมอย่างบอสโดนะผมมองว่าบอสโดเนี่ยยังเป็นทีมรองบอลซะมากกว่านะฮะศักยภาพโดยรวมนะฮะตัวต่อตัวเนี่ยยังสู้โมนาโกไม่ได้นะวันนี้ครึ่งลูกเองนะฮะโมนาโกมาแน่นอนนะฮะให้อยู่เชียร์ที่โมนาโก
สวัสดีครับสำหรับสเต็ปสร้างบ้านของผมประจำวันนี้นะครับเป็นศึกลาลิกาสเปนคู่ระหว่างราโยเบเยกาโนพบกับเกตาเฟ่นะครับเรทล่าสุดเปิดออกมาให้เป็นเจ้าถิ่นราโยเบเยกาโนต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับก็ดูจากฟอร์มในช่วงหลังเนี่ยถือว่าทีมเยือนค่อนข้างแย่เลยนะครับส่วนใหญ่หนักไปทางแพ้ครับโดยเฉพาะเกมเยือนนะครับแพ้มาหลายเกมติดต่อกันแล้วแล้วก็เสียประตูเยอะด้วยขณะที่ราโยเนี่ยในบ้านช่วงหลังผมมองว่าค่อนข้างดีนะครับแล้วก็วันนี้สภาพทีมถือว่าใช้ได้นะครับเรทครึ่งลูกหน้าวัดไปที่เจ้าถิ่นราโยเบเยกาโนครับมองว่ามีโอกาสจะชนะมากกว่านะครับ
สวัสดีครับ ยอดขวัญนะครับสเต็ปสร้างบ้านครับดูที่บุนเดสลีกาเยอรมันแล้วกันนะฮะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเปิดไบอารีนาเจอโวล์ฟบวกนะครับเกรดบอลสองทีมนี้ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับเป็นทีมระดับใกล้ๆกันนะฮะอย่างไรก็ตามในเรื่องของฟอร์มการเล่นครึ่งซีซั่นหลังเนี่ยอาจจะต้องบอกว่าเลเวอร์ตกไปเยอะนะครับโดยเฉพาะชิชาริโตเอร์นันเดสครับวันนี้เล่นในถิ่นตัวเองครับสู้เต็มที่แน่สมาธิเนี่ยจะไม่เหมือนกับนัดอื่นๆนะครับขณะที่โวล์ฟบวกอาศัยจังหวะรอแล้วโต้นะครับแต่แล้วก็ตามนะครับผมยังชอบห้างขายยามากกว่านะครับด้วยเปอร์เซ็นต์การครองบอลอะไรต่างๆผมเชื่อว่าเหนือกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็จังหวะจบก็จะต้องมากกว่าตามมานะฮะดูแล้วเนี่ยกัดฟันแล้วกันนะฮะเลือกเชียร์ไปที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ
สวัสดีครับสเต็ปสร้างบ้านประจำวันศุกร์นี้ด้วยผมเติมนะครับ ก็ชี้ไปที่การแข่งขันฟุตบอลเบลเยียมนะครับ คู่ระหว่างเกนนะครับวันนี้จะเจอกับซูเตวาเรเกมนะครับเรทเปิดเป็นเกนต่อราคา หนึ่ง ลูก ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เกนในเกนเล่นในบ้านคืนวันศุกร์เชียร์ได้เลยครับยังไงเกนน่าจะมีสกอร์มาฝากแฟนๆนะครับเป็นทีมจ่าฝูงด้วยผลงานกำลังดีเชียร์เกนครับมีโอกาสยิงขาดเกินหนึ่งลูก
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับสเต็ปสร้างบ้านประจำวันศุกร์แบบนี้นะครับปฏิคมตามมาจัดทีเด็ดให้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นเกมฟุตบอลลีกโปรตุเกสคู่ใหญ่นะครับเบนฟิก้าจะเล่นในบ้านรับการมาเยือนของบรากานะครับก็เกมนี้เล่นบ้านเบนฟิก้าครับ ก็สภาพทีมเนี่ยเอาจริงๆแล้วน่าจะพอกันเพราะว่ามีตัวผู้เล่นที่ไปเล่นเกมทีมชาติทั้งคู่ แต่ว่า คู่นี้ผมยังเลือกเชียร์เบนฟิก้าเจ้าบ้านนะเพราะว่าเวลาเล่นในบ้านเนี่ยเบนฟิก้ามักจะมีสถิติในการ เอาชนะบราก้าได้แต่วันนี้เบนฟิก้าต่อแค่ครึ่งควบลูกเองครับ บางที่อาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ลูก ผมมองว่าเบนฟิก้ามีแน่ หนึ่ง ประตูลุ้นว่ามีประตูที่ สอง หรือเปล่า คู่นี้ให้อยู่ต่อเบนฟิก้านะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของสเต็ปสร้างบ้านของเราในวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่นะครับทั้งทาง เอส เอ็ม Stadium อ่า เอส เอ็ม สปอร์ต ดอท คอม นะครับแล้วก็รวมไปถึง เก้าสิบหก Stadium สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ
สเต็ปสร้างบ้าน